อ่ะก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง บ.เบียร์ ดั้มซิ่งครับผมนี่ นี่มาดู ป๋าใหญ่ครับ ป๋าเหลา เกรดถนนครับนี่ แหมสุดจัดครับโอ้เดินตามไม่ทันเลยครับนี่ เกรดเดอร์ของเรา แรงครับ หน้างานก็โหดๆเหมือนเดิมครับ หินคุก ครับนะ ค่อนข้างที่จะ หนาพอสมควรครับผม ไม่ธรรมดาครับงานนี้ ตอนนี้ก็ ทีมงานป่าเราก็ ใกล้ ใกล้สมบูรณ์แล้วครับระยะทางเส้นนี้หนึ่งกิโล หนึ่งกิโลสี่ร้อยเมตรนะครับนี่ โอ้โหหิน หนามากครับหนาสิบห้าเซนเรา ไม่มียัดไส้ครับเต็มเปี้ยครับ นะเพราะว่า เราทำงานก็ ถ้าเราทำได้ตามแบบนี่คนตรวจงานเขาก็จะไม่ เขาเรียกว่าอะไรไม่เครียดครับไม่เครียดเนาะแต่ถ้าเราทำไม่ได้ไม่ได้ตามแบบไม่ได้ตามมาตรฐานก็ คนตรวจงานกรรมการพวกนี้เขาก็จะอึดอัดนะครับ อึดอัดใจครับ เพราะฉะนั้นเราทำให้เต็มสเต็ปไปเลยครับนี่ นี่สามารถก็ งานไม่ทำครับลำอย่างเดียว
พื้นทอง สามารถพื้นทองครับ
นิ่งเป็นหลับนะครับนี่ กระยับเป็นแดก
กูระแบกอีเตอร์วัดมือบอกพี่อะ
<laughs>
แบกอีเตอร์เป็นกิโล
เกรดเดอร์ไม่ต้องครับป๋าบอกเดี๋ยวป๋าจัดให้ครับ นี่ หนาเกินครับ
บ่ผ่านครับ
เสริม
หนามากครับ นี่ ใส่แบบเต็มพิกัดเลยครับ
มาว่าหมุนได้ในโลกนะเดี๋ยวมันจะลงกลางไว้
เป็นไดเป็นได ฝีมือยายหินคือบ่สามารถ อืม
มีเพื่อนหลายเลยล่ะ เดี๋ยวมันจะเดี๋ยวมันหนูกลางไว้นะ
มูสูยายหินแพ้สิบล้อแล้วนี่ ว่าเจียวหอดโค้งแล้วหันปูดำสร้างหนาโพด
โอ้มันบ่ไหลเนาะ
<laughs>
มันจะไหลออกปุ๊บนึงแล้วมันก็ง่ายนะ
อืม
จากลูกไว้ไปเอาลูกเข้ามาข้างในจะมาปลดลูกออกเนาะ
นี่ครับ อ่ะ
ยิ้มลูกก็แฉะนะ
ซุป นั่นแหละซุปกุ๊บไปเลยเหรอ
ถ้ามันพูดคือ อาตเมนอยู่อยากเรียนอยู่ป่ะพี่
โอ้ยเจ้าไปขับสิบล้อเบิ้งบู
ยกเก็ตเกียร์ใส่เลยวะเฮา
สิบล้อนะมันบ่ได้แล่นเบาคือหกล้อของสี่ใด เดี๋ยวจะพาไปนั่งเบิ้งจักเที่ยว
เฮาเฮาเรียนบ่แบกเอาดีกว่าสบายใจ
เอาตามน้ำหนักเนาะ
เออเบิ่นเบิ่นเบิ่นสบายเลยกู
สามสิบพ่อแม่ลูก เอาแม่แม่สิบ แม่สิบตัน แม่นว่าป่ะพี่
บ่กู
แม่เก้าก็ได้
อันกูกูเห็นอยู่แม่ดำ
เวลาเนี่ยก็จะฟังอยู่
<laughs> เริ่มเก็บงานแล้วครับพี่น้องนี่
เออประมาณคือมาอยู่ไหม
ก็เดี๋ยวเราจะเอารถไถ ล้มกองก่อนนะป๋าบอก หลังจากนั้นเราก็จะเอาเกรดเดอร์ครับ นี่ โคตรเท่เลยครับ คือได้เนาะไปได้เตาจงผ่านเนาะ
เออแนวมันเนี่ย
อืม
เออมันต้องแบบที่แบบ กาว่ามันสูงเกินปุ๊บมันมอระเบียมันสูงเกินปุ๊บ
อืม
เกเดอร์รูดเดอร์
รถเกตปาดออกไปไล่เออ
แม่นยูยูไว้เห็นบ่ล่ะยูให้มันเป็นแนว
หลุดหลุดกาม
อันนี้ขนาดทางเขาตรงเนี่ยนี่ยัง
โอ้แต่ว่าพวกมึง
มึงก็เว้าไป
พอเบิ่งอยู่เนาะ
บ่
แต่ว่าทั้งนี้พวกมึงได้อยู่
พอพอ พอเบิ่งพอเบิ่ง
พอเบิ่งพอเบิ่ง
พอเพราะว่า มันเป็นทางบังคับทางบังคับนะ
บอเตรียมเตรียมพื้นที่ไว้ดีนะ
คันล่องว่าเฮ็ดสี่เมตรมึงเอ้าคันมึงบ่กินสานี่กูให้เตะ
โอ้
รักห่วงกันไปเอาเลย
ปลาเราแกขับเกียร์เดินไม่ค่อยตรงครับ
พอจะคือคือ ไป
แกจะชอบขอบมันแกจะชอบเบี้ยวอย่างเงี้ยซ้ายขวาซ้ายขวา
อันไปเต้นนี่บ่
บอลนี่
อ๋อเต้นเลย กูเห็นมึงบอกจังซี่กูว่านี่มันเต็มที่แล้วกูเบิดแล้วกูเบิดแล้ว
ลอยลอย
เออ
ไหนหวังละเป็นจังได
เห็นทั้งใน
โอ้ย
บ่แล้วมัน
โอ้
อยู่ คันเอาแล้วมันก็สี่เมตรสี่สี่เมตรห้านี่ ตัวนั้นนะ
ขอบเอออินสี่เมตรหก
เป็นนั้นที่เหรอ บอกว่าบักแม่นนี่ว่า
แต่แต่แต่ความมันนี่ความหนานี่มันหอดอยู่สิบห้านี่สิบห้าเป๊ะเลย
สร้างนี่ว่าขอบมันได้เลี้ยวมันบอกเขาว่านี่
เหลือเหลือแต่ความหนา
เนี่ยสมหวังไปดูของเขามาครับ
มันก็สิบห้าเป๊ะอยู่ขอบไปที่
ทางที่เขาทำห้าเมตร
กลาง
แต่ว่า
เป๊ะเลย
วัดแล้วได้สี่เมตรเจ็ดสิบ
แต่ขอบมัน
เขาว่าเส้นนั้น
เขาผ่านครับเขาเบิกเงินไปแล้ว
สี่เมตรหก สี่เมตรหก
แต่ของเรานี่ห้าเมตรเต็มเปี้ยครับนี่
แต่ว่าระดับไม่
ห้าเมตรเต็ม แต่ระดับตอนนี้อยู่ที่ สิบสองจุดห้า ครับ
อีกสองวัน
<laughs> ต้องเสริมครับ เสริมอีกสองวัน
สองเส้น ให้ยังหนาดบางๆอยู่
หมดไป สองพัน ตันแล้วครับตอนนี้ เรายังเหลืออีก สองหมื่นแปดพัน ตันครับพี่น้อง นี่ โอ้ ทีมงานก็ นั่งรอครับ เพราะว่าไปลงโม่ไม่ทันแล้ววันนี้
มันก็สิมาของมันตลอดนะเนาะฟัง
มึงว่ามันรถรถดำเริ่มที่การ
ระวัง
รถดำก็เริ่มพิการไปทีละคันสองคันครับ
มันก็มาของมันตลอดนะเนาะ
แตกแล้วยาง
เดี๋ยวก็แตกเดี๋ยวก็รั่ว
ยางไหล
โอ้ ว่าอู้
โอ้
มันวิ่งไกลครับ
ลงสิบเก้า
ยางมันร้อนครับ
ก็ไม่ได้บอกแม่อีผ้าก็จะไปเรียกยางที่ดีกูอีกแล้ว
นี่ครับ
เออให้บีมเนี่ยต้อง
เอาเอาน้อง
ดีนี่แหละ
เอาแล่นเข้ามาเลยบอกเราค่อยๆเข้ามา อ้าวนี่ครับป๋าเหลา สายเกรดครับ ของแท้ครับผม แหมไม่ธรรมดาครับ เดี๋ยวเราชมคันแดงครับกำลังมา อ่ะนี่ครับมาแล้วคันแดง ป๋าแท สายแบก โอ้
เอาจากนี้เลยมัน
ฝนที่ตกเลยพี่น้องมืดค่ำแล้วครับนี่ โอ้ โอ้ ป๋าแทบอกว่าแตกมาเส้นหนึ่งก็มาได้ครับนี่ เส้นเดียวก็เสียวได้
จำได้อยู่บอกว่านะ ได้ได้
บางๆเด้อป๋า บางๆยกกัน
วางได้บ่
อ่ะ ไปไป ไป เลยเลย นี่ครับป๋าแท้ฝีมือไม่ธรรมดานะครับนี่ ไม่ต้องเบรกไม่ต้องเบรก ป๋าแท้ เออบ่บ่ต้องยกดำเด้อมันจะไหลแล้วนะ พอ
ไอ้แอบต้องหัวจังหน่อยเด้อ
พอ ไป
ไป
โดดโดด บ่พอ โอ้ตาย ไปไป นี่ ปลาเราก็เกรดอย่างเดียวครับ เอ้ไม่ธรรมดาครับนี่ กว่าจะได้แต่ละเที่ยวนี่ นี่ครับเขาบอกว่า เหงื่อไม่แตกไม่ได้แดกเงินกูว่าสัน ระวังสิเนาะ จัดไปเอ้าเราติดตามผลงานกันตอนคลิปหน้าดีกว่าคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ.เบียร์ ดั้มซิ่งด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับเนาะคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ